อ่ะไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวก็มา สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราก็มาทานข้าวกลางวันกันค่ะเพื่อนๆ ยำมะม่วงนะคะ วันนี้ยำมะม่วงถาดใหญ่เลยค่ะ ยำมะม่วงไม่ใส่พริกนะคะ อร่อยมากๆ แล้วก็จะมีไก่ผัดเผ็ดนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ มาทาน
ไม่ใช่แต่เผ็ด
แม่ไม่โชว์ฟันอ่ะ
ฟังอะไร
อยู่อยู่ใกล้ๆกล้องเว้ยเขาเห็นแต่ฟันค่ะ
ดู
เนี่ยเนี่ยดูเว้ยมึงก็เลยปะ
เอามานั่ง เอาเราจะทำยังไงอ่ะ
แล้วดูแล้วดูเห็นแต่ฟัน คือเขามั่นใจในฟันเขามากว่าฟันเขาขาวสวยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่สวยที่สุดเลยนะ
กูว่ากูไปก่อนนะ
ไอ้ลูกคนนี้
ไอ้แก้มไปนั่งข้างบนกัน
เอาแก้มมานั่งนี่ค่ะ
ใช่อะไรวะเนี่ย
น้องแก้มน้องแก้มน้องแก้มเอ้ยลูกพวกนี้ กินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ คุณแม่ก็ไม่รู้จะตั้งกล้องระบบไหนเลยแล้วนะคะ น้องแก้มทำไงเออกินแบบเก่ง เอาข้าวอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
อืมยำมะม่วงนะกินเปล่าไปเลย ยำมะม่วงค่ะ อืม อร่อย อร่อยมากๆค่ะ มีหลานๆมาอยู่ด้วยค่ะ
เออ
มะม่วงถาดใหญ่เลยนะคะ <laughs> สาม ระวังประโยชน์ใส่โทรศัพท์ลูกเอาโทรศัพท์ลูกออกไป
อืม
อืม ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆ ช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะ
ไว้ที่ในกระเป๋าตำรวจ มั้ง โอ้โรงพัก อืมยามไม่ใช่ตำรวจ
อืมหลานหลานเทตะแคงชามซดน้ำค่ะ อืม อืมอืมเดี๋ยวรสหมดพอแล้วพอแล้วแบ่งกันบ้างเอ้ยอร่อย อืม <laughs> สด สดน้ำ คุณแม่ยำมะม่วงอร่อยค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันเด้อ ไลฟ์สดไลฟ์สดเสร็จก็มากินข้าว โอ้ดีๆลูกโอ้โหจิ้มโอ้โหโอ้โห อร่อย ค่อยๆเดี๋ยวก็มากินอีกได้
อืมอืม
เอาน้ำอืมใจเย็นเอาเทน้ำให้น้องด้วย เทมาแก้ว
เจ็บคอเวทแล้ว
หนูทำดีๆเดี๋ยวโหกไม่เป็นไรไม่ไม่ไม่เป็นไรน้องแก้มทำดี
เจ็บคอเวทแล้ว เมื่อคืนเนี่ยแก้มไม่ยอมตื่น
อืม
แก้มนอนอย่างเงี้ย มาปลุกหนูหน่อยดิ ไม่ปลุก
เสียเขาตื่นเอ๊ะยากสุด ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขออนุญาตทานก่อนค่ะ ฝากกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะน้องแก้มบ๊ายบายก่อน